คนทั้งหลายย่อมไม่เห็นนิมิตของตน คือบ่เข้าใจว่าเจ้าของเป็นผู้จังไดนะ คือบางเทื่อต้องไปถามผู้อื่นเนี่ยมึงฮู้ว่ากูเป็นไผเห็นไหม ขนาดเจ้าของแท้ๆยังบ่ฮู้ไปถามผู้อื่นเนาะ ไอ้จำเจ้าของบ่ได้ยังพอให้อภัยอยู่เด้ยังไปถามคนอีกมึงฮู้ว่าพ่อกูเป็นไผยังไงอยู่ ขนาดพ่อเจ้าของแท้ๆยังไปถามผู้อื่นอีกอยู่ อันนี้ก็พอให้อภัยอยู่เด้ ผู้ลางคนแห่งหนักไปกว่านั้นเด้ อยู่กับลูกนะไปถามลูกมึงเป็นแม่กูบอกพะเด้อ โอ้ยเลี้ยงกันมาแต่น้อยเท่านี้ยังบ่รู้ว่าผู้ใดเป็นไผ ยังเลยไปถามมันเสยอยู่ มึงเป็นพ่อกูบอกพะว่าอ้าว เป็นตาแปลกอยู่เด้เนาะ แม่เนี่ยบ่ยายเพี้ยน เจ้าคือมีแต่หัว
หัวแต่ผู้เว้าความจริงเนาะ
โอ้ยเนาะพวกเจ้าก็ได้ นี่แหละ คอยนี่จึงเข้าใจสัตว์โลกอะ พอเข้าใจแล้วก็เลยเฮ็ดใจให้มันเข้า บ่มักปานใด ก็เข้าใจนะ ย้อนหยังว่าติ ย้อนมันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว เห็นบ่ เฮาอยากรู้ว่าตอนเด็กน้อยเฮาเป็นจังไดเฮาก็เบิ่งเด็กน้อย อยากรู้ว่า คนหนุ่มสาวเป็นเฮาก็เบิ่งพวกหนุ่มสาวอยากรู้ผู้เฒ่าเป็นเฮาก็เบิ่งคนเฒ่ากว่าเฮา เฮาสิเห็นคักโพดดอกชาติของเฮาน่ะ
เห็นอยู่ขนาด
อืม
เฒ่าก็เห็นหนุ่มก็เห็น
นั่นล่ะ
เด็กน้อย
อยากเห็นชาติหมาก็เบิ่งหมาอยากเห็นชาติแมวก็เบิ่งแมว ถ้าไปเกิดในภูมินั่นก็เป็นจังซั่นล่ะเพราะย้อนจังซั่นจังซั่นมันจังได้เป็นจังซั่นนะ เพราะฉะนั้นผู้ใดเด้อ บ่อยากเกิดเป็นหยังก็จะไปเฮ็ดจังซั่น เฮ็ดจังซั่นมันก็สิไปเกิดจังซั่นละ ให้หยุดเอาซะ เออกูบ่อยากเกิดเป็นหมาตัวนี้ว่าซั่น ก็เบิ่งเบิ่งมันเอาเนาะ นี่ล่ะ เพิ่นว่า โลกมนุษย์นี่ ผู้ใดมีปัญญา ก็สามารถแสวงหาสิ่งที่เลิศให้เจ้าของได้ ถ้าบ่มีปัญญานี่สิแสวงหาความเลิศให้เจ้าของบ่ได้ คนบางคนเก็บหอมรอมริบมาดีๆ ไปซื้อลอตเตอรี่ถือรางวัลที่หนึ่งเบิกบุญมาใส่เกลี้ยงตับ มีเงินตั้งเก้าสิบล้านไหมใส่บ่จักปีเกลี้ยง ไปรับจ้างมื้อละสามร้อยคือเก่าไหมโอ้ย เงินตั้งเก้าสิบล้านเนาะ ยังว่าเราใส่ซวงคักเนี่ย นั่นน่ะที่เราเฮ็ดไว้นี่คือเราแปลงสินทรัพย์ไปเป็นบุญเนี่ยคนถือเลขก็คือแปลงบุญมาเป็นสินทรัพย์เด้ เพราะฉะนั้นคันเราเชื่อเรื่องโลกวิญญาณน่ะอย่าสิไปดีใจในการถือเลขเด้อ ยายรัดถือสิบบาทยังดีใจเลย ซื้อมาจากบาทบ่สน ถือว่าถ้าได้ถือต่อไปมีแห้งโลด โอ้ก็เป็นจังซี่แหล้วเนาะ
ซื้อมาตั้งสิบปี มาถือสิบบาทดีใจ
เอ้าก็ยังบอกว่า โลกเนี่ยมันเป็นมายา เอ้า คือบ่ยากขึ้นมาแต่ละสู่นางรำ